สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookie Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเกาหลีเรื่อง Luck Key จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฮยองวุกนักฆ่าที่เก่งที่สุดในเกาหลี ลื่นล้มในห้องน้ำจนความจำเสื่อม กลายมาเป็นผู้ช่วยในร้านอาหารของลีนะ นักปฐมพยาบาลแสนน่ารัก ที่ช่วยฮยองวุกมาจากห้องน้ำ และพยายามจะรื้อฟื้นความทรงจำให้ ก่อนจะรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการสปอยหนังด้วยนะคะ
Cookie Movie.
หนังเปิดฉากมาที่ฮยองวุกนักฆ่าที่เก่งที่สุดในเกาหลี เพิ่งเสร็จจากภารกิจการฆ่าและกลับเข้ามานั่งในรถ ดูเหมือนว่าเขากำลังเสียใจกับสิ่งที่เขาเพิ่งทำไป และนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวเงียบๆ หนังตัดฉากมาที่แจซอง นักแสดงตัวประกอบไร้ชื่อเสียง ฐานะการเงินไม่ดีและไม่มีใครสนใจ เขากำลังจะฆ่าตัวตายเพราะรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่า แต่ไม่นานก็มีเสียงเรียกจากป้าข้างห้อง ให้ช่วยเปิดประตูเพราะทำอาหารมาให้กิน แจซองจึงตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตาย และรีบไปเปิดประตู แต่กลับพบว่าป้ากำลังรอทวงค่าเช่าที่แจซองไม่ยอมจ่ายมาหลายเดือนแล้ว นั่นทำให้แจซองยิ่งรู้สึกสมเพชตัวเอง และเตรียมจะฆ่าตัวตายให้ได้ แจซองได้เดินทางไปยังห้องอาบน้ำสาธารณะ เพื่อที่จะไปอาบน้ำก่อนฆ่าตัวตาย แล้วก็พบกับฮยองวุกที่หน้าห้องอาบน้ำ ดูเหมือนแจซองจะสงสัยว่าทำไมคนที่หน้าตาอย่างฮยองวุกถึงได้แต่งตัวดี มีนาฬิการาคาแพง และเขาก็ปลีกตัวเข้าไปอาบน้ำ จากนั้นไม่นานฮยองวุกก็เดินเข้ามาในห้องอาบน้ำ แต่บังเอิญสะดุดสบู่ล้มลงหัวฟาดพื้น ทำให้กุญแจล็อกเกอร์กระเด็นไปยังที่ที่แจซองกำลังอาบน้ำอยู่ แจซองได้โอกาสจึงสลับกุญแจล็อกเกอร์กับฮยองวุก และเอาของทุกอย่างในนั้นมาใช้ นั่นทำให้ตอนนี้แจซองกลายมาเป็นเศรษฐี สวมสูทและนำเงินไปจ่ายค่าเช่าห้องอย่างชิลๆ ไม่นานแจซองรู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง จึงรีบนำของทุกอย่างไปคืนฮยองวุกที่โรงพยาบาล แต่ก่อนที่แจซองจะได้โอกาสคืนของ ก็พบว่าฮยองวุกตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการความจำเสื่อม และต้องการจะถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นทำให้แจซองตกใจและรีบปลีกตัวออกมา เมื่อฮยองวุกมีแรงพอที่จะลุกขึ้น ก็รีบไปจ่ายเงินค่ารักษา แต่กลับพบว่าในกระเป๋าเขาไม่มีเงิน โชคดีที่เขาพบกับลีนะ นักปฐมพยาบาลแสนน่ารักที่ช่วยเขาออกมาจากห้องน้ำสาธารณะ เธอช่วยออกเงินค่ารักษาพยาบาลให้ฮยองวุกอย่างไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ และพาฮยองวุกกลับบ้านเพื่อตามมาเอาเงินคืน แต่เมื่อพวกเขามาถึงที่ห้อง ซึ่งเป็นห้องของแจซองก็แทบตกใจ เพราะสภาพห้องเละมาก นั่นทำให้ลีนารู้ทันทีว่าเธอไม่น่าจะได้เงินคืน ที่สำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ฮยองวุก และไม่นานลีนาก็ถูกเรียกตัวให้รีบไปช่วยผู้ป่วยคนอื่น ฉากตัดกลับมาที่แจซองเดินทางไปยังคอนโดของฮยองวุก และพบว่าคอนโดนี้น่าอยู่มาก เขานั่งลงบนโซฟาและพยายามเปิดโทรทัศน์ดู แต่กลับพบภาพจากกล้องวงจรปิดกำลังสอดแนมผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาดี แต่เหมือนว่ากำลังจะเป็นเป้าหมายในการถูกฮยองวุกฆ่า แจซองสั่งอาหารเข้ามากินในห้อง และดูผู้หญิงผ่านทีวีจนเผลอหลับไป ไม่นานห้องที่สภาพเรียบร้อยก็กลายเป็นขยะกองโต ฉากตัดกลับมาที่ฮยองวุก ซึ่งกำลังทำความสะอาดห้องที่เต็มไปด้วยขยะ ให้กลับมาสะอาดและเรียบร้อยอีกครั้ง ตอนนี้เขาพยายามไล่เขียนสิ่งที่เขาชอบทำ และความสามารถที่เขามีเผื่อจะช่วยสามารถรื้อฟื้นความทรงจำของเขาได้ และเมื่อลีนะเดินทางมาหาฮยองวุก เขาเล่าให้ฟังว่าเขาน่าจะชอบทำความสะอาด และมีความสามารถในการใช้มีด นั่นทำให้ลีนะพาฮยองวุกไปหาแม่ที่บ้าน เพื่อให้แม่ช่วยรับฮยองวุกเข้าทำงานในร้านอาหารเพื่อชดใช้ค่ารักษาพยาบาลที่เธอออกไปให้ก่อนหน้านี้ แม่ของเธอดูเหมือนไม่ค่อยเต็มใจ แต่ก็ต้องยอมให้ฮยองวุกเข้ามาช่วยงาน ฉากตัดกลับมาที่แจซองซึ่งกำลังใช้ชีวิตไปวันๆในห้องอย่างไร้ค่า เขาพยายามมองหาของกินในห้อง และบังเอิญไปพบกับกล่องขนมที่ข้างในมีเงินสดจำนวนมหาศาล เขานำเงินมาสั่งอาหารอย่างสุรุ่ยสุร่าย ระหว่างมื้ออาหารแจซองพยายามเดินไปเลือกไวน์จากชั้นวาง แต่เผลอไปโดนกลไกอะไรบางอย่างทำให้ประตูห้องลับเปิดออก ภายในนั้นมีข้อมูลของอึนจู ผู้หญิงที่อยู่ในทีวีที่เขากำลังเฝ้าดูอยู่ จริงๆแล้วอึนจูเป็นพยานปากสำคัญที่กำลังเป็นที่ต้องการตัวของนักฆ่า และแจซองเข้าใจว่าเจ้าของห้องน่าจะเป็นตำรวจที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลความปลอดภัยของอึนจู นั่นทำให้แจซองรู้ทันทีว่าอึนจูน่าจะพักอยู่ในคอนโดที่เขากำลังอยู่ ในเวลานั้นดูเหมือนว่าอึนจูกำลังฝึกซ้อมฆ่าตัวตายและล้มลงกับพื้นหลายครั้ง ทำให้แจซองรู้ว่าอึนจูน่าจะพักอยู่ในห้องชั้นบนในตำแหน่งเดียวกัน เขาไม่รอช้า รีบเดินขึ้นไปหาและแกล้งบอกว่าได้รับเสียงรบกวน และแนะนำตัวให้เธอรู้จัก แต่ดูเหมือนว่าอึนจูจะไม่ค่อยอยากรู้จักใครสักเท่าไหร่ ฉากตัดกลับมาที่ฮยองวุกกำลังช่วยงานที่ร้านอาหารของลีนะอย่างขยันขันแข็ง เขามีความสามารถในการใช้มีดอย่างน่าอัศจรรย์ นั่นทำให้เมนูธรรมดาธรรมดาของร้านอาหารถูกตกแต่งสวยงามด้วยมีด และดึงดูดลูกค้ามากมายมาดูฝีมือการใช้มีดของเขา จนฮยองวุกมีแฟนคลับจำนวนไม่น้อย เย็นวันนั้นเมื่อฮยองวุกกลับมาที่ห้องและดูปฏิทิน เขาพบว่าวันที่ ยี่สิบสี่ เขามีนัดจะต้องไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อวันนั้นมาถึงฮยองวุกไปยังจุดนัดหมายตามนัด เพื่อขึ้นรถตู้ไปต่างจังหวัด นั่นเป็นวันนัดพานักแสดงตัวประกอบไปถ่ายทำภาพยนตร์ และดูเหมือนว่าฮยองวุกจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีนัก เขาถูกเปลี่ยนตัวในทุกๆบทที่เขาได้รับมอบหมาย และไม่มีผู้กำกับคนไหนต้องการตัวเขา เย็นวันนั้นตอนที่ฮยองวุกรับเงินค่าตัวนักแสดง เขาขอเจ้าหน้าที่ดูที่อยู่ของเขาที่เคยให้ไว้กับบริษัท ซึ่งเป็นบ้านของพ่อของแจซอง ฮยองวุกรีบเดินทางไปที่นั่นและพบว่าพ่อของแจซอนเปิดร้านตัดผมและกำลังติดลูกค้าอยู่ ขณะที่เขากำลังนั่งรอคุยกับพ่อ พ่อของแจซอนกำลังบ่นให้ลูกค้าฟังถึงความไม่เอาไหนของลูกชาย ที่เป็นได้เพียงแค่นักแสดงตัวประกอบไร้ชื่อเสียง นั่นทำให้ฮยองวุกเสียใจมากและเดินออกจากร้านไป พร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะเป็นนักแสดงชื่อดังให้ได้ ฮยองวุกตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อออกกำลังกายและฝึกพูดคนเดียวบนดาดฟ้า ในขณะที่แจซองก็ตามจีบอึนจูอย่างไม่ลดละ และดูเหมือนว่าแจซองจะแอบชอบเธอเข้าอย่างจัง เมื่อถึงนัดหมายการแสดงครั้งถัดมา ฮยองวุกได้รับโอกาสให้เล่นเป็นบอดี้การ์ดของพระเอก ในฉากที่มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือด และเขาก็โชว์ลีลาการแสดงจนเตะตาผู้กำกับ และได้รับการทาบทามให้กลายเป็นมือขวาของพระเอก แม้ฮยองวุกจะจำบทไม่ค่อยได้และพูดตามแบบของตัวเอง แต่นั่นยิ่งทำให้ผู้กำกับชอบในการใส่อารมณ์ของเขา เมื่อฉากที่ฮยองวุกเล่นได้รับการออกอากาศ บรรดาลูกค้าในร้านอาหารที่เห็นก็ต่างชื่นชอบและดูเหมือนว่าลีนะจะแอบหวงฮยองวุกนิดๆ ตัดมาที่เรื่องราวความรักของแจซองที่ตามจีบอึนจูทั้งวันทั้งคืนด้วยการซื้อของมาให้มากมาย และสร้างบรรยากาศสุดโรแมนติกจนสุดท้ายอึนจูก็เริ่มมีใจให้ฉากตัดกลับมาที่กองถ่ายละคร ผู้กำกับได้รับโทรศัพท์จากนักเขียนบท และดูเหมือนว่านักเขียนต้องการแก้บทอย่างกระทันหัน เพราะมีเสียงเรียกร้องจากคนดู และปรากฏว่านางเอกในละครกำลังมีความรักกับมือขวาของหัวหน้าอย่างฮยองวุก นั่นทำให้คนดูอึ้งกันทั้งประเทศเกาหลีเลยทีเดียว ฉากตัดกลับมาที่แจซองที่ต้องรับโทรศัพท์ปริศนาในห้องลับ เขาถูกขอให้ไปพบกับผู้จ้างอย่างลับๆ และนั่นทำให้แจซองรู้ว่าจริงๆแล้วฮยองวุกไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นนักฆ่าที่ถูกจ้างมาให้ฆ่าอึนจู ซึ่งเป็นพยานในคดีสำคัญ นั่นทำให้แจซองรวบรวมเงินทั้งหมดที่มีในห้องและวางแผนจะพาอึนจูหนีไปด้วยกัน ตัดกลับมาที่ฮยองวุก ตอนนี้เขาต้องเข้าฉากเลิฟซีน และเล่นบทพูดสองต่อสองกับนางเอก ซึ่งเขาไม่ถนัดเอาเสียเลย ในคืนนั้นฮยองวุกไปกินข้าวกับลีนะและเล่าให้เธอฟัง ถึงความประหม่าที่เขาจะต้องเล่นบทจูบกับนางเอกในการแสดงครั้งถัดไป ลีนะบอกว่าเขาน่าจะจูบเป็นนะ ฮยองวุกตอบว่าแน่นอนสิครับ อายุมากขนาดนี้แล้ว แต่ผมกลับจำความรู้สึกนั้นไม่ได้เลย และแล้วฮยองวุกก็ขอลองซ้อมจูบกับลีนะสักครั้ง ในคืนนั้นระหว่างทางกลับบ้าน ลีนะยื่นหน้าออกมาให้ฮยองวุกลองซ้อมจูบ แต่ฮยองวุกไม่ยอมจูบและบอกว่าตามบทแล้วฝ่ายหญิงต้องเป็นคนเข้ามาจูบ จากนั้นก็ยื่นหน้าออกมาให้ และไม่นานลีนะก็พุ่งเข้าจูบฮยองวุกอย่างเร่าร้อน นั่นทำให้ฮยองวุกสามารถเล่นบทจูบกับนางเอกในละครได้อย่างสมจริงมาก ฉากตัดกลับมาที่แจซอง ได้ออกมาสวมกอดกับอุนจูกลางถนนและขอให้เธอหนีไปกับเขา แต่หารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังถูกถ่ายภาพ และส่งไปให้ผู้จ้างที่ต้องการจะฆ่าอึนจู ทำให้ผู้จ้างรู้ทันทีว่าเขากำลังถูกนักฆ่าเบี้ยวงานเพราะแอบตกหลุมรักกับเป้าหมาย จากนั้นผู้จ้างเลยรีบส่งข้อความไปหานักฆ่าทุกคนที่พวกเขารู้จัก เพื่อให้มาจัดการฆ่าปิดปากแจซองกับอึนจู ไม่ว่าจะเป็นจาฮยองที่ถนัดใช้ขวานฆ่าคน ซองมินที่ใช้ตะเกียบเป็นอาวุธฆ่าคน มุนซอง มือสังหารจากต่างประเทศที่สามารถจัดการฆ่าคนได้อย่างไร้ร่องรอย และไม่นานโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องในห้องลับก็มีข้อความสั่งงานขึ้นพร้อมกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าฮยองวุกคือนักฆ่าที่ใช้ชื่อหลายชื่อในการรับงานฆ่าใหญ่ๆเกือบทั้งหมดของประเทศเกาหลี ฉากตัดกลับมาที่ฮยองวุกได้ชวนลีนาไปเที่ยวน้ำตกที่ต่างจังหวัดกันทั้งครอบครัว ซึ่งนั่นทำให้ทั้งคู่ยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้น ตอนขากลับ ระหว่างที่ทุกคนอยู่ในรถลีนาเปิดเพลงโปรดของฮยองวุกโดยบังเอิญ และทำให้ฮยองวุกสามารถรื้อฟื้นความทรงจำของตัวเองได้ทุกอย่าง ในคืนนั้นฮยองวุกรีบกลับไปที่คอนโดของตัวเอง และพบกับสภาพห้องที่เน่าและเละเป็นกองขยะ พอเขาเข้าไปที่ห้องลับเพื่อเปิดดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง ก็พบว่าแจซองได้พาอึนจูหนีออกไปจากคอนโดแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะเขาสามารถแกะรอยการใช้งานรถและตามไปหาแจซองกับอึนจูถึงที่พักได้อย่างง่ายดาย แม้แจซองจะถูกถีบล้มลงกับพื้น แต่เขาก็พยายามหยุดฮยองวุกเอาไว้และบอกให้อึนจูรีบหนีไป แต่ที่น่าแปลกคือฮยองวุกไม่มีทีท่าที่จะทำร้ายอึนจูเลย และเขาเริ่มอธิบายความจริงว่า จริงๆแล้วทุกๆครั้งที่เขาได้รับงานฆ่าจากผู้ว่าจ้าง เขาจะไปพบเป้าหมายเพื่อเสนอการจัดฉากให้ผู้ว่าจ้างคิดว่าเป้าหมายตายแล้ว และสร้างตัวตนใหม่ให้เป้าหมาย และที่ผ่านมาเป้าหมายทุกคนตอบตกลง ซึ่งนั่นทำให้ทุกอย่างจบลงด้วยความพอใจของทุกฝ่าย แน่นอนว่าอึนจูตกเป็นเป้าหมายด้วยค่าหัว ห้าร้อยหกสิบ ล้านวอน ฮยองวุกจึงเสนอให้อึนจูมาเก็บตัวอยู่ที่คอนโด ในระหว่างที่กำลังรอทำพาสปอร์ตปลอม ซึ่งเป็นตัวตนใหม่ให้อึนจู เขาให้อึนจูฝึกซ้อมแกล้งตายให้เหมือนจริงที่สุด หลังจากเล่าจบฮยองวุกก็สั่งให้อึนจูกลับไปที่คอนโด แต่อึนจูไม่ยอมกลับ เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของแจซอง และขอให้ฮยองวุกช่วยพวกเขาทั้งคู่ แจซองรีบบอกว่าคนอย่างเขาเป็นแค่ตัวประกอบ ถ้าหายไปคงไม่มีใครสนใจ นั่นทำให้ฮยองวุกเล่าว่าแม้แจซองจะเป็นแค่ตัวประกอบ แต่พ่อของเขาก็ดูละครทุกฉากที่เขาเล่น และการที่ฮยองวุกได้ลองใช้ชีวิตใต้หลังคาเพื่อไล่ล่าความฝันโดยมีคนคอยให้กำลังใจ ช่างเป็นสิ่งที่น่าปลื้มปิติสำหรับเขา ฮยองวุกจึงตัดสินใจที่ช่วยทุกคนไว้ โดยการโทรไปรับงานกับผู้ว่าจ้าง และวางแผนที่จะตบตาว่าทุกคนจะต้องตายกันหมด และนัดหมายให้ผู้ว่าจ้างมาพบกันที่โกดังร้างในเวลากลางคืน ในคืนนั้นก่อนเวลานัดหมาย ฮยองวุกมาเก็บของที่ห้องใต้หลังคา และบังเอิญพบกับลีนะที่เข้ามาถามไถ่ว่าหายไปไหน ฮยองวุกบอกลีนะว่าเขาจะเลิกเป็นดาราแล้ว เพราะเขาจำได้แล้วว่าเขาเป็นใคร และเขาก็ไม่ควรอยู่ในชีวิตของลีนะ และขอตัวเดินจากเธอไป แม้ลีนะจะพยายามรั้งตัวเขาไว้และพูดถึงความทรงจำดีๆระหว่างเขาและครอบครัวของเธอ แต่ฮยองวุกก็ยืนยันที่จะจากไป นั่นทำให้ลีนะรู้สึกเสียใจมากและปลีกตัวไปแอบร้องไห้คนเดียวในรถ ระหว่างนั้นเองเธอเห็นฮยองวุกเดินขึ้นรถสปอร์ตและขับออกไป ลีนะไม่รอช้ารีบขับตามไปติดๆด้วยความสงสัยว่าฮยองวุกกำลังจะไปไหน แน่นอนว่าฮยองวุกรู้ตัวว่ามีคนกำลังติดตามเขาจึงขับรถเร่งหนีออกมาได้ และมาเตรียมตัวที่โกดังร้างได้ทันเวลา เมื่อกลุ่มผู้ว่าจ้างมาถึงโกดังร้างตามเวลานัด พวกเขาไม่แน่ใจว่ามีใครอยู่ในนั้นหรือไม่ แล้วจู่ๆพวกเขาก็เห็นแจซองกำลังกระชากผมของอึนจู เดินออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งของโกดัง แจซองแกล้งทำตัวเป็นคนโรคจิตและพูดว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องการฆ่าคนสักเท่าไหร่ แต่แค่อยากเห็นสีหน้าของเหยื่อเวลาถูกฆ่าโดยคนที่รักและไว้ใจที่สุด ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่นายจ้างเห็นภาพของพวกเขาทั้งสองกอดกัน ไม่นานแจซองก็เอามีดมาแทงเข้าไปที่ท้องของอึนจูอย่างจัง และทำให้ถุงเลือดบริเวณที่ท้องที่เตรียมเอาไว้ได้แตกกระจาย อึนจูทำท่าคลานไปหลบอยู่ที่มุมตึก และแจซองก็เดินตามไปอย่างช้าๆ และเอามีดแทงซ้ำอย่างเลือดเย็น แต่ไม่นานฮยองวุกก็ปรากฏตัวขึ้นและถีบแจซองกระเด็นลงไปกองกับพื้น ทั้งคู่แกล้งทำเป็นสู้กันอย่างดุเดือดและสมจริงมากๆ แจซองถูกมีดแทงที่ต้นขาและเดินไปยังจุดที่นัดหมายเอาไว้ แต่ดันถูกขัดจังหวะเมื่อลีนาตามมาพบฮยองวุกในโกดังร้าง และพยายามคาดคั้นว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนในโกดังถึงกับงงว่าเธอคือใคร ฮยองวุกรีบส่งสัญญาณไปบอกแจซองให้ดึงมีดออกจากขาและวิ่งเข้ามาทำร้ายเขา โดยฮยองวุกเอาท้องมารับมีดไว้ และส่งสัญญาณบอกอึนจูให้กดรีโมทให้ตู้คอนเทนเนอร์เก่าที่เตรียมไว้บนหลังคาหล่นลงมาทับพวกเขาทั้งหมดอย่างจัง นายจ้างรีบให้พวกลูกน้องไปเช็คที่ตู้คอนเทนเนอร์ และแจซองก็ปล่อยเลือดที่เตรียมเอาไว้ให้ไหลนองออกมาเพื่อหลอกว่าทุกคนตายแล้ว นายจ้างดีใจมากที่ทุกคนตายหมด แล้วพวกเขาก็ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างแม้แต่นิดเดียว ทุกคนจึงรีบแยกย้ายออกจากโกดัง เมื่อทุกอย่างสงบลง ลีนะเดินออกไปร้องไห้ในรถ โดยมีฮยองวุกตามไปปลอบ ลีนะถามฮยองวุกว่าเขาจะทิ้งเธอไปอย่างนี้จริงๆเหรอ ฮยองวุกตอบว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยรู้จัก แต่เขาชื่อฮยองวุก และอายุมากกว่าที่เธอคิดไว้มาก แต่นั่นก็ไม่ทำให้ลีนะเลิกชอบฮยองวุกได้เลย เห็นไหมคะท่านผู้ชม ผู้หญิงน่ารักนิสัยดีไม่ได้ชอบผู้ชายแค่หน้าตาหรือฐานะเพียงอย่างเดียวนะคะ เธอรีบพาฮยองวุกไปสวนสนุกเพื่อถ่ายทำละครฉากสุดท้ายให้เสร็จ ในฉากสุดท้ายของละคร ฮยองวุกถูกสั่งให้ทำหน้าเศร้าและเดินจากไป แต่เขาก็หยุดชะงักและพูดขึ้นว่า ที่จริงผมควรจะจากไปตอนนี้ แต่ผมทำไม่ได้เพราะผมไม่อยากจากไป ผมอยากลบความทรงจำในอดีตแล้วอยู่เคียงข้างคุณในฐานะคนที่คุณรู้จัก และฮยองวุกก็หันไปสบตาลีนะและถามว่าคุณจะยอมรับผมไหม ซึ่งลีนะก็น้ำตาคลอและพยักหน้าตอบตกลง แม้จะรู้สึกเขินนิดๆ ฉากตัดกลับมาที่ครอบครัวของลีนะกำลังนั่งเล่นอยู่ที่ร้านอาหาร โดยมีฮยองวุกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก่อนที่หนังจะจบลง ฮยองวุกกำลังจะเข้าบทเล่นละครเรื่องใหม่ และผู้กำกับก็มาบอกว่าบทบู๊ครั้งนี้เขาจะต้องเล่นกับนักแสดงใหม่ และก็ต้องแปลกใจเมื่อคนคนนั้นคือแจซอง พวกเขาทักทายกันอย่างสนิทสนมและเริ่มเข้าฉากบู๊ที่ท่าเรือ จากนั้นทั้งสองคนก็คำรามและวิ่งเข้าหากัน แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับคำถามท้ายเรื่อง ท่านผู้ชมชอบนางเอกคนไหนมากกว่ากันคะ ระหว่างคุณรีนะที่ดูน่ารักนิสัยดี กับคุณอึนจูที่ดูเงียบๆแต่มีเสน่ห์ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Cookie Movie ก็อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปค่ะ